สวัสดีครับ ผมนายพงศธรคงคา
เราลงล้อแล้วไง
วันนี้จะมา
เราลงล้อแล้วใช่ไหมเดี๋ยว
ต่อวงจร กระบอกสูบสองทาง ด้วยวาล์ว วาล์วกลับเวลา
อย่าเขินสิอย่าเขินสิ
ลวงเวลาไอ้เหี้ย วาล์วหน่วงเวลา
อย่าเขินอย่าเขินครับอย่าเขิน
อย่าเขินครับ
อย่าเขินนะครับ
แล้ว
ย้อนก่อนบอกไอ้ โอ้ย
อีกตัวครับอีกตัวครับอีกตัวครับ
เฮ้ย
จริงๆในชื่อหมดละ
ซอย
ทำใจได้เนี่ย
ขอโทษ
เอาเพื่อไว้
เฮ้ยแล้วนี่มาได้ไหนมา มันจะมีเหรอ
เอาดี
มันเนมนาทีไปนะ
น้ำลายย่อยวะ
ที่ไม่แย่งเจ้าไปเดียวปนาทีสี่สิบละ
น้ำลายย่อยยังไง
สงสัยพี่เครื่องสงสัยพี่เครื่อง
ย่อยแล้วนะ ไอหัวน้ำลายไม่ย่อยวะ
ทำได้ไหมเนี่ย
ตายดิ โอ้ย
เนี่ยยาเปิดให้นักหน่อย
ซอยขอโทษ
บ่เดียวไป
เขาก็หัวไง
เดี๋ยวหาคือบอกเว็บเล่าล้ม
เริ่มจัดการเลย
สู้ห้าหมอ
โอ้ย
ใช่เหรอ เอาดิ เอาดิเอาดิ
เอาเดียวซูด
เอา
เอาดิ
เอาเดียวซูด
แทงไม่ตกดูเลยใช่ไหม
เอาเดียวซูด้
โอ ยเอาไว้ลูกตาช่วย
เอาเดียวซูดเอาเดียวซูด
เขาสุดเอาสุดเลย
เกี่ยวความมันจันเหรอ โอ้ยสายเหลีย สายเหลียบ่เฮ้ย เฮียเตะ
น้ำลายไปย่อยวะ
ใช่เหรอ
มันเป็นเพราะอันนี้นะครับ
เน้นบนมันด้วย เน้นบนมันด้วยเออ ลงมันด้วย
มาแล้วกลับมามัน
ข้างไม่
เอ้ยกลับมา
อ๋อ
ครับลงมาได้
เออพี่ผันไปถ่ายหน้าต่างมันคิด
โอ้จ้าไปก้า
ครับ
บอกปั๊บเวลาก็